วันนี้เรามาบุกที่อู่พี่ต่อ Set Up นะครับสิเอาวีโก้ <coughs> บอแมนสิเอา Rocco นะครับ มา set up โช้คช่วงล่างใหม่นะครับ ตอนนี้น้องเมย์กำลังขับรถ Rocco เข้ามาแล้วรีโว Rocco นะครับ โอ้โห
แม่นหยังล่ะ
เออ สุดยอดเลย เราจะมา set up โช้คใหม่เป็น Profender นะครับ หน้าหลัง พี่ต่อครับ ไปแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ต่อไปแล้วล่ะ อาบน้ำแล้ว อ๋องั้นงั้นจะฝากทิ้งไว้ก่อน จะเปลี่ยนโช้คใหม่ set up ช่วงล่างดีๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนค่อนข้างขับรถไวนะครับ เอาละ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ตอนเสร็จ เดี๋ยวค่อยเข้ามาเอารถโชเฟอร์ ไปส่งเอารถ
อืม
เออดีแห้ง ดีแห้ง
อืม
ขับไม่แรงมาก
อืม
เออร้อยยี่ ใจสั่นหมาแล้วครับ
โอ้ยโปวดโป้
เออ ให้ทำยังไงให้ขับ
บัตรเจ้าของขับร้อยเจ็ดร้อยแปดก็เป็นหยังเพื่อนขับร้อยเศร้าใจสั้นว่าสั่นโอ้
เอ้ยทำไงถ้า
ย
ถ้าขับรถไป เออ
หลับ
หลับ
เรื่องตื่นเอาไว้ทีหลัง
พูดประโยคเดียวกัน หลับ
หลับไปก่อนเรื่องตื่นไว้ทีหลัง
ป่ะ เอ่อตื่นไม่ดีหลังจะได้ตื่นไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับอ้าวเดี๋ยวไปเอารถกัน
โปรดส่งเสียก่อนสงสัย
โดยปกติขับรถมาทำงานเท่าไหร่นะ
เป็นโบ๊ะ
เป็นโบ๊ะ
โอ้
อยากจะหลับ
เฮ้ยปวดเยี่ยวพี่น้อง เออ วันนี้พาเสี่ยย่ามาทำอะไรต้องเหมย
มาเสียมาเอารถ
อ่า
รถเสียต้องไป remap จูนกล่อง
เออ
เพราะว่ามันไม่ทันวัยรุ่นแถวบ้าน ทุกวันนี้เวฟร้อยยี่ห้าแซงรถเสียยาหมดแล้ว มันเสียเกียรติรถกระบะสุด
เอ้ยใหญ่บ่อยหัวไหลเจ็บท้องเงี้ยวพี่น้องเอ้ยเออ
ๆครับครับเขาซ้อยบ้านไอ้เด็กหน่อยปั่นจักรยานแซงเอ้า คิดว่ารถจอด
โอ้ย
น้ำตาแตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ช่างต่อเซอร์วิสโอ้เจ้าวันนี้ที่เขาทำรถให้นายกคิง
อ๋อ
คนเนี้ยเคยรู้จักนายกคิงไหม
นี่เหรอ รู้จัก
ฮะ
รู้จักแต่แกเดสมอลเล่ไปแล้วนี่
เออ เออ นี่แหละเพราะว่าแกทำให้รถนายกคิง
อ๋อ
รถนายกคิงก็เลยคว่ำ
เจ้านี่นะ
อ้าว
อันนี้ อันนี้รถคันนี้คุ้นๆสองหนึ่งสามสอง
เออ เออ นี่แหละรถพี่ต่อนะ
ไป
ไปโชคดี
ไป
มา รับรถเสี่ยยะ ติดตั้งโช้ค Profender นะครับ เอาข้อเบรกออกเพราะว่ามันไม่ใช่เบรกแท้ มันจะลายลายๆนะครับผมนี่ หน้าหลังเลยนะครับ Profender แต่งโคตรรอ นี่ นะ ถูกใจเสี่ยยะเลยนี่เรียบร้อยครับพี่ต่อ
ครับผม
ช่างต่อคนดัง
สวัสดีครับผม
<laughs> หน้าหลังนะครับ ไหนอธิออธิบายให้ FC ฟังหน่อยพี่ต่อถ้าใครจะติดโช้คตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นโช้ค sub tank ปรับ 8 หน้าหลังของ Profender นะครับก็คือสามารถปรับแข็งอ่อนได้
ครับผม
8 เบอร์
อ่า
ก็คือเบอร์มากก็จะหนึบเพิ่มขึ้นนะครับ
เบอร์น้อย
เบอร์น้อยก็จะ
นุ่มขึ้น
นุ่มขึ้น
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเอากลางๆก็คือปรับไว้ที่สี่
ใช่ ทั้งหมดมี
ใช่
8 เบอร์ผมปรับไว้เบอร์ที่
ครับผม
4
ครับ แล้วรถคันนี้ควรจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับพี่ต่อ
จบแล้วไม่มีปัญหาอะไรช่วงล่าง
จบแล้วไม่มีปัญหา ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อย
ใช่ครับ
กับยางเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็อย่าเอาไปใช้ดูนะครับ ใครมาทำรถกับพี่ต่อแล้วมั่งคนนี้เลยต่อคนดังนะครับผมนะ
ครับผม
เดี๋ยวเซยะขับกลับไปทิศที่บ้านก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค ตั้งศูนย์พี่ต่อคือจบที่สุดนะครับ ใครที่เป็นสายออฟโรดสาย touring เนี่ยตะกี้รู้สึกแบบว่าวิ่งบนเนินนะครับผมมันนุ่มขึ้นนะครับ มันแบบคือมันดีอ่ะก็ถ้าใครอยากทำนะครับ แนะนำเลยอู่พี่ต่อนะครับ set up ช่วงล่างโคตรดีอ่ะ ใครสนใจนะติดต่อได้เลยครับ อู่ช่างต่อเซอร์วิสนะครับ ทักมาขอเบอร์ส่วนตัวกับเสี่ยยะได้เลยนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ